ระหว่างซิลิโคนกับกอร์เทคอะไรดีกว่ากันคะสำหรับซิลิโคนกับกอร์เทคนะคะมีผลวิจัยในเกาหลีค่ะ เมื่อประมาณ 10 ปีก่อนนะคะ เปรียบเทียบการใช้ซิลิโคนและกอร์เทคว่าอัตราการเกิดปัญหาของทั้งคู่นะคะพอๆกันค่ะ ไม่มีอะไรดีกว่ากันนะคะ ทั้งอัตราการติดเชื้อ การทะลุ มีปัญหาจนต้องถอดออกเกิดเท่าๆกันค่ะ และมีความเข้าใจผิดนะคะ ว่าการใช้กอร์เทคนะคะจะทำให้จมูกดูเป็นธรรมชาติกว่าค่ะ ซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ การที่จมูกจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ มันจะขึ้นอยู่กับรูปร่างของวัสดุที่ใส่เข้าไปค่ะ ถ้าเหลาไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ดูไม่เป็นธรรมชาติทั้งนั้นค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ การเลือกใช้ซิลิโคนหรือกอร์เทคค่ะ ไม่มีอันไหนดีเหนือกว่ากันนะคะ แต่ถ้าเลือกใช้ซิลิโคนนะคะ มันจะคงรูปได้ดีกว่าค่ะ ถอดออกง่ายกว่า แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องของพังผืดหดรั้ง และการเกิดหินปูนนะคะ ส่วนกอร์เทคนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องพังผืดหดรั้ง และการเกิดหินปูนนะคะ แต่จะมีปัญหาในเรื่องของการยุบตัวและการถอดออกที่ยากกว่า ส่วนจะดูเป็นธรรมชาติหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับรูปร่างค่ะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้นะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลพรีเมียร์ของเรานะคะ จะพยายามใช้วัสดุที่เป็นของปลอมให้น้อยที่สุดค่ะ เพราะเราจะคำนึงถึงผลในระยะยาวในอนาคตของลูกค้าทุกคนค่ะ